เรื่องดงพญาไฟ ประเทศไทยเป็นผืนแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ในสมัยก่อนตอนที่บ้านเมืองยังไม่เจริญมาก พื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรือกสวน ไร่นา และผืนป่าเขียวขจีอีกเป็นจำนวนมาก ป่าดงพงไพรในสมัยก่อนที่ถูกกล่าวขานกันมากที่สุดก็คงจะเป็นดงพญาเย็น ซึ่งแต่เดิมมีชื่อว่าดงพญาไฟ เป็นป่าใหญ่และทุรกันดารที่อยู่ระหว่างสระบุรีกับนครราชสีมา ในสมัยก่อนหากจำเป็นต้องเดินทางผ่านป่าแห่งนี้ก็ต้องใช้เวลาถึง2 วัน 2 คืน เมื่อ100 กว่าปีก่อน พื้นที่ป่าแห่งนี้ถูกกล่าวขานกันว่าเป็นดินแดนที่อันตรายมาก ถ้าไม่จำเป็นแล้วก็ไม่มีใครอยากเข้าไป เพราะอาจจะไม่ได้กลับออกมา เนื่องจากเป็นป่าทึบที่กว้างใหญ่ไพศาล เต็มไปด้วยสัตว์ร้าย ไข้ป่า ผีป่า อาถรรพ์ต่างๆนานาที่มีอยู่มากมายในป่าแห่งนั้น นายพรานที่ว่าเก่งๆหลายคนก็เอาชีวิตไปทิ้งไว้ที่นั่น บางคนก็หายสาบสูญไปเลย แม้แต่พระธุดงค์ที่เข้าไปหาความวิเวกเพื่อปฏิบัติธรรม ถ้าบารมีไม่ถึงระดับแก่กล้าจริงๆ ก็ไม่ได้กลับออกมาเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นคนที่มีโอกาสกลับออกมาเล่าเรื่องราวต่างๆในป่าดงพญาไฟให้ได้รับรู้กัน จึงมีไม่มากนัก เมื่อปีพ.ศ. 2434 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างทางรถไฟเชื่อมระหว่างภาคกลางกับภาคอีสาน ซึ่งก็คือเส้นทางเชื่อมต่อจากสระบุรีไปยังนครราชสีมา โดยต้องตัดผ่านดงพญาไฟอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ จึงต้องจัดเตรียมผู้คนเป็นจำนวนมาก เพื่อการนี้มีทั้งแรงงานที่เป็นชาวไทยและชาวจีน รวมทั้งวิศวกร นายช่างที่เป็นชาวต่างชาติอีกจำนวนหนึ่ง การสร้างทางรถไฟในป่าดงพงไพรที่ทุรกันดารและมีอันตรายอยู่รอบตัว เป็นไปด้วยความยากลำบาก ต้องตั้งแคมป์ที่พักกันอยู่ในนั้นเลย เนื่องจากการดำเนินการในครั้งนั้นควบคุมโดยชาวต่างชาติ ซึ่งไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องพิธีการทางความเชื่อของคนไทย นึกอยากจะทำอะไรก็ทำ สร้างความหวาดวิตกให้กับคนงานเป็นอย่างมาก เกรงว่าจะเกิดเหตุเพศภัยขึ้นได้ แคมป์คนงานขนาดใหญ่ถูกสร้างขึ้นในป่าทึบ ขั้นตอนแรกก็คือการตัดโค่นต้นไม้ในบริเวณนั้น เพื่อปรับพื้นที่ในการก่อสร้าง แค่เริ่มต้นก็มีคนงานต้องสังเวยชีวิตแล้ว คนไทยเชื่อกันว่าตามต้นไม้ใหญ่ที่มีอายุมากๆมักจะมีเทพารักษ์หรือผีสางนางไม้สิงสถิตอยู่การจะตัดโค่นทำลายจึงต้องทำพิธีขอให้เป็นเรื่องเป็นราวจะไม่ทำกันโดยพลการแต่ฝรั่งต่างชาติไม่เชื่อเรื่องพวกนี้สั่งให้คนงานตัดต้นไม้ในบริเวณนั้นทั้งหมดทันทีเพราะนอกจากจะได้พื้นที่แล้วยังได้ไม้เหล่านั้นมาทำประโยชน์ใช้สอยอย่างอื่นได้อีกต้นไม้ใหญ่ถูกตัดโค่นล้มระเนระนาดเสียงดังโครมครามสถานป่า จนมาถึงต้นตะเคียนใหญ่ที่ยืนทะมึนอยู่เบื้องหน้าคะเนอายุก็น่าจะถึง100 ปีนายสอนขณะถือเลื่อยเดินเข้าไปใกล้จะถึงโคนต้นก็สัมผัสได้ถึงสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้นลมพัดเย็นว่าปะทะร่างอย่างแรงจนรู้สึกหนาวสะท้านขนลุกซู่เริ่มลังเลหันมองไปที่หัวหน้างานก็พยักหน้าเหมือนจะบอกว่าให้ลงมือได้เลยคมของใบเลื่อยบาดลึกเข้าไปในเนื้อไม้จนเกือบจะถึงกลางลำต้นนายสอนหยุดพักชั่วครู่เพื่อคลายความอ่อนล้าแกะผ้าคาดเอวขึ้นเช็ดเหงื่อบนใบหน้าทันใดนั้นหูก็ได้ยินเสียงคล้ายกับเสียงขู่คำรามดังออกมาจากต้นไม้นั้นเป็นเสียงของผู้หญิงแหบห้าวดูน่ากลัวฟังไม่ได้ศัพท์แต่ก็รู้สึกได้ถึงความโกรธแค้นนายสอนหันไปมองคนที่อยู่รอบๆไม่แน่ใจว่ามีใครได้ยินอย่างที่เขาได้ยินหรือเปล่าหันมองไปทางหัวหน้างานก็ได้ยินเสียงตะโกนมาว่าให้เร่งมือกันหน่อยเดี๋ยวที่พักจะเสร็จไม่ทันเพราะคืนนี้ต้องนอนกันที่นี่แล้ว หลังจากตัดตะเคียนต้นนั้นลงได้แล้วนายสอนรู้สึกไม่สบายใจและหวาดกลัวกับสิ่งที่ทำลงไปรู้สึกได้ทันทีถึงภัยอันตรายที่จะมาถึงตัว วันนั้นกว่าจะทำที่พักชั่วคราวกันเสร็จก็เกือบจะค่ำคนฝรั่งต่างชาติไม่เชื่อเรื่องผีสางนางไม้แต่ก็เชื่อเรื่องสัตว์ดุร้ายที่อยู่ในป่าสั่งให้มีเวรยามและก่อกองไฟให้สว่างโชติช่วงไว้ตลอดทั้งคืนห้ามละเลยโดยเด็ดขาด นอกจากสัตว์ดุร้ายสัตว์มีพิษแล้วยุงก็น่ากลัวไม่แพ้กันเพราะไข้มาลาเรียก็ฆ่าชีวิตคนไปไม่น้อยในป่าแห่งนี้ทุกคนจึงต้องนอนในมุ้งใครไม่มีมุ้งส่วนตัวก็นอนรวมกันในมุ้งใหญ่ซึ่งมีหลายมุ้งนอนเบียดกันก็ยังดีกว่าโดนยุงกัดและในป่าเปลี่ยวอย่างนั้นการนอนรวมกันหลายๆคนก็ช่วยลดความกลัวลงไปได้มากซึ่งคนไทยในสมัยก่อนก็คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วกับการนอนในมุ้งพวกฝรั่งต่างชาติก็คงจะอึดอัดอยู่บ้างเพราะไม่เคยชิน คืนนั้นในขณะที่นายสอนกำลังนอนหลับก็ฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งแต่งกายชุดไทยโบราณยืนอยู่ใกล้ๆกับที่พักดูเหมือนผู้หญิงคนนั้นจะมองมาที่เขาสีหน้าและดวงตาแสดงถึงความอาฆาตแค้นอย่างเห็นได้ชัดจนเขารู้สึกกลัวรู้ได้ทันทีว่าต้องเกี่ยวกับการตัดต้นตะเคียนเมื่อตอนกลางวันร่างนั้นส่งเสียงหัวเราะเยือกเย็นแต่ก็เหมือนดังก้องกังวานไปทั้งป่าพยายามเอื้อมมือเข้ามาตรงที่เขานอนอยู่นายสอนตกใจกลัวผวาตื่นขึ้นมากลางดึกเหงื่อซึมไปทั้งตัวแต่ก็โล่งใจที่ตื่นหนีออกมาจากฝันร้ายนั้นได้ผงกหัวขึ้นมองผ่านมุ้งออกไปยังจุดที่เห็นผู้หญิงคนนั้น นายสอนใจหายวาบขนลุกซู่เมื่อมองเห็นผู้หญิงยืนอยู่ตรงนั้นจริงๆเป็นคนเดียวกันกับที่เห็นในความฝันไม่มีผิดเพี้ยนแต่นี่ไม่ใช่ความฝันพยายามเพ่งมองผ่านมุ้งออกไปก็เห็นสายตาอันน่าสะพรึงกลัวคู่นั้นจ้องมองมาที่เขาราวกับจะกินเลือดกินเนื้อนายสอนลุกขึ้นนั่งดวงตาเหม่อลอยเปิดชายมุ้งลุกเดินออกไปข้างนอกเขาเองก็ไม่รู้ว่าอะไรดลใจให้ทำอย่างนั้นมีความรู้สึกเหมือนควบคุมตัวเองไม่ได้เหมือนถูกบังคับจากอำนาจบางอย่างเดินตรงไปยังผู้หญิงลึกลับที่ยืนอยู่ราวกับถูกมนต์สะกด คนงานสองคนที่นั่งยามอยู่ที่กองไฟเห็นนายสอนเดินออกไปคนเดียวนอกบริเวณที่พักก็คิดว่าคงจะออกไปถ่ายหนักถ่ายเบาซึ่งก็เป็นเรื่องปกติเหมือนกับคนอื่นๆจึงไม่ได้สนใจจนเมื่อเวลาผ่านไปเป็นชั่วโมงจึงรู้ว่าไม่ปกติแล้วเกรงว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีจึงถือคบไฟออกตามหาแต่ก็ไม่เจอตะโกนเรียกก็ไม่มีเสียงตอบเห็นท่าไม่ดีจึงกลับมารายงานหัวหน้าให้ทราบเรื่องจึงได้มีการระดมคนออกตามหาเดินลึกเข้าไปในป่าหาจนทั่วก็ไม่มีใครเจอตัวนายสอนจนต้องล้มเลิกและนัดหมายกันว่าตอนเช้าจะช่วยกันค้นหาอีกครั้ง และเช้าวันรุ่งขึ้นก็มีคนพบศพนายสอนนอนตายอยู่ใกล้ๆกับต้นตะเคียนที่ถูกโค่นวางเอาไว้สภาพศพตาเหลือกถลนลำคอเขียวช้ำเหมือนถูกบีบอย่างแรงสร้างความอกสั่นขวัญผวาให้กับคนงานอื่นๆเป็นอย่างมาก การสร้างทางรถไฟในครั้งนั้นเป็นไปด้วยความยากลำบากมีอุปสรรคต่างๆนานามีคนล้มตายไปเป็นจำนวนมากทั้งคนงานไทยและคนงานจีนแม้กระทั่งนายช่างฝรั่งก็ยังเอาชีวิตไปทิ้งไว้ที่ดงพญาไฟด้วยเหมือนกันสาเหตุการตายก็มีต่างๆกันไป ทั้งจากอุบัติเหตุ จากสัตว์ป่า จากไข้ป่า รวมไปถึงจากสิ่งลี้ลับต่างๆที่ไม่สามารถอธิบายได้ สิ่งเหล่านี้ทำให้คนงานหวาดกลัวและเสียขวัญ ไม่มีกระจิตกระใจจะทำงาน ทำให้การดำเนินงานล่าช้า ไม่เป็นไปตามเป้าหมาย ความทราบไปถึงพระเจ้าอยู่หัวล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 ทรงเสด็จไปที่แคมป์คนงานในป่าด้วยพระองค์เอง เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ทรงทำพิธีบวงสรวง ขอทางต่อเจ้าป่าเจ้าเขา เปิดทางให้ทำงาน เพื่อความเจริญก้าวหน้าของบ้านเมือง และหลังจากนั้นทุกอย่างก็เป็นไปด้วยดี การดำเนินงานเป็นไปตามเป้าหมาย ตรงจุดที่ทำพิธีนั้น ต่อมาก็คือ สถานีผาเสด็จ และเพื่อให้ลดความน่าหวาดกลัว จึงเปลี่ยนชื่อเรียกจากดงพญาไฟ มาเป็นดงพญาเย็นจนถึงทุกวันนี้